สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ เมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด เก้าพัน ลิตรจำนวนหนึ่งคันแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งจำนวนหนึ่งเที่ยวประชาชนได้รับประโยชน์จำนวนสามครัวเรือนณบ้านท่าดินแดงออกหมู่ที่สี่ตำบลป่าบอนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ